สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ อัปเดตสินค้ารอบเย็นครับวันนี้ พามาชม Power Amp ประกอบ Switching Class D นะครับมีเข้ามาอีกหนึ่งท่าน เอ็นเท็ค ดี สามหก อาร์ เอส นะครับผมตัวนี้สภาพใหม่เลยนะครับสภาพใหม่นะครับ และก็เป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมตัวไฟสีน้ำเงินนะครับพัดลมเบานะครับผมตัวนี้วงจร ไฟตกไฟดับไม่ช็อตนะครับผมสายลำโพงหลุดหลวมไม่ช็อตนะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ พัดลมเบานะครับผมตัวนี้ สภาพสวยเลยนะครับ switching class D นะครับผม ดูสภาพโดยรวมนะครับ switching class D กำลังขับแรงๆนะครับผม sub bass สิบแปด นิ้ว channel ละ สองถึงสาม ใบได้เลยนะครับผมตัวนี้ ดี สามพันหก อาร์ เอส นะครับพาชมสภาพโดยรวมกันก่อนครับ บอกได้เลยว่าแท่นนี้สภาพใหม่จริงนะครับผม ใหม่จริงๆนะครับใหม่มาก ท่านใดหาใช้งานนะครับผมเป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะครับตัวไฟสีน้ำเงินนะครับผม ด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับผม สภาพด้านหลัง และที่สำคัญนะครับผมย้ำเลยว่าตัวนี้พัดลมเบานะครับ พัดลมเบานะครับผมหลายท่านก็ มีปัญหาที่ใช้ power รุ่นนี้ฮะพัดลมมันดังแรงนะครับพัดลมดังแรงนะแต่ตัวนี้ รู้สึกว่าจะเบากว่าทุกรุ่นนะครับ ที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันนะครับตัวนี้เบานะครับรับประกันได้ว่าเป็นพัดลมเบาและก็เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้นะครับผมวงจรก็ สายลำโพงหลุดหลวมไม่มีช็อตนะครับผมไฟตกไฟดับได้นะครับ ตัวไฟสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้มีเข้ามาหนึ่งแท่นนะครับสภาพสีสวย แบบนี้เลยนะครับผม อัปเดตสินค้าให้รอบเย็นๆนะครับเผื่อมีพี่ๆนาๆอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับ สภาพสวยนะครับผมสภาพสวยมาก สำหรับท่านที่ชอบของเบานะครับ แต่แรงนะครับผมเบาแต่แรงนะครับขนาด หนึ่ง ยู เป็น power ประกอบ switching class D นะครับผมตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับผมรุ่นใหม่ไฟสีฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวลองทดสอบนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสอง channel ไหมนะครับอ่ะ channel A ครับ channel ที่หนึ่ง Channel B ครับผม channel ที่สองครับ อ่ะโอเคครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เครื่องใหม่มากนะ พี่ๆนานาท่านใดได้ไปใช้งานถือว่าสุดคุ้มแล้วครับราคานี้นะครับผมเปิดราคาไปที่ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้เอาไปที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นตัวไฟสีฟ้ารุ่นใหม่นะครับเป็นตัวไฟสีฟ้ารุ่นใหม่นะครับท่านใดหาใช้งานอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม switching class D นะครับตัวนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมรอบเย็นๆอีกหนึ่งแท่นนะครับเปิดราคาไปที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นใหม่พัดลมเบานะครับผมวงจรสายลำโพงหลุดหลวมไม่ช็อตนะครับผมไฟตกไฟดับตัวนี้ไม่มีช็อตนะครับผม เป็นการแก้วงจรมาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ตัวพัดลมเบาเบาลงเยอะนะครับผมเบาลงเยอะนะครับถ้าเทียบกับรุ่น ก่อนๆนะครับผมตัวนี้ท่านใดหาใช้งานนะครับผม sub bass สิบแปด นิ้ว channel ละ สองถึงสาม ใบได้นะครับ power แท่นนี้นะอ่ะนานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ขอเปิดราคาไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้ครับผมอ่ะ เอ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้าสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ